สวัสดีค่ะน้องแนทตี้พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ มีแต่ผ้าสวยๆนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ปิดตาพังพการนะคะคุณลูกค้า มีตอกโค้ดด้วยนะ คุณลูกค้าเห็นไหมอ่ะ อุ้ยแป๊บนะคะ น่ะ เหรียญนี้เอา เอาสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาท ถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดกันได้นะคะสวยๆเลยนะ เออเหรียญปิดตาพังพการนะคะ เข้าแบบแบบนี้นะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ อันนี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะ เนี่ยสวยๆเลยนะคะ วัดพระสิงห์นะเชียงใหม่นะคะ เหรียญนี้เอาสองร้อยห้าสิบบาทท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ นี่ ถ้าชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ อันนี้เป็นเหรียญ ชื่อหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้นะ มันไม่มีบอกนะคะคนลูกค้า นี่ค่ะ อันนี้ด้านหลังเป็นห่วงเชื่อมนะ ถ้าใดสนใจนะคะ โทรมาปิด ถ้าใดรู้ที่นะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เหรียญนี้เอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ อ่า รายการที่สี่นะ เป็นเหรียญ อะไรอ่ะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญพระครูสมุทนนะคะ นี่ สองสี่เก้าหนึ่งนะ นี่ค่ะ เหรียญนี้เอาสามร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะ ท่านใดชอบก็โทรมาปิดได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็นเหรียญหล่อโบราณวัดเขาตะ วัดเขาตะเขานะคะ คุณลูกค้า เขาบอกว่าวัดเขาตะเขานะคะ หนูก็วัดเขาตะเขาตามเนาะ อันนี้เอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทท่านใดชอบสนใจนะ โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ อุ้ย อันนี้พระกูวัด สวนแตงนะ เขาบอกว่าวัดกุสวนแตงเนื้อดินนะคะ คุณตาบอกวัดกุสวนแตงหนูก็ตามนี้นะ เพราะหนูดูไม่เป็นนะคะคุณลูกค้า ตรงนี้เอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท ถ้าใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เอ่อรายการที่เจ็ดเป็นพระกุวัดตักไกรนะคะ เนื้อดินนะคะคนลูกค้านี่ เห็นการชัดไหม มันเบิร์นเนาะ นี่ค่ะ เออวัดเขาตะไกนะคะถ้ากูวัดเขาตะไกเนี่ยเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ถ้านายชอบสนใจน่าโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะ รายการที่แปดนี้เป็นพระรอดนะคะ พระรอดนี้ เนื้อจะเอ่อสีเขาจะเป็นสีเขียวๆนะคะคนลูกค้า อ่า นี่แหละค่ะ สวยๆเลยนะ องค์นี้นะคะองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ห้าร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้ รายการที่เก้านี้เป็นผ้าเรียงนะคะ เอ่อเป็นสีขาวๆนะคะคนลูกค้า อืม องค์นี้นะองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะ อ่าอันนี้เป็นพารีรานะคะคุณลูกค้า นี่ อันนี้มัน มันลาวหรือมันหักก็ไม่แน่ใจนะเนี่ย มันเป็นรอยนี้นะคะคุณลูกค้าเห็นไหม จะลาวหรือจะยังไงก็ไม่รู้นะ คุณลูกค้าดูนะเนี่ย องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ถ้าชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะคะคุณลูกค้า มันอ่านไม่ออกอะ่ะ ถ้านายรู้ ถ้านายรู้นะชอบสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ องค์นี้เอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ต่อไปนะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะ รายการที่สิบสองนี้ รายการที่สิบสองนี้เป็นผ้าร่วงนั่งสนิมแดงนะคะคนลูกค้า นี่สวยๆเลยนะถ้าใครชอบสนใจนะคะโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะ รายการที่สิบสามเป็นพระยอดขุนพลลพบุรีนะคะคุณลูกค้านี่ เอ่อพระยอดขุนพลลพบุรีนี้เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะคุณลูกค้านี่ สวยๆเลยนะชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท สวยๆเลยนะนี่ค่ะ สี่ร้อยบาทนะต่อไปเป็นรายการที่ สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระ กุสุพระสุพรรณนะคะ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะคุณลูกค้านี่ท่านใดชอบสนใจนะโทรมาปิดได้นะคะองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะ รายการที่สิบห้าเป็นพาหน้าปกเนื้อชินนะคะ อ่ากำแพงนะคะ ท่านใดชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะเนี่ยสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้เป็นเหรียญฟลูนันนะคะคุณลูกค้าเนี่ยสวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ นี่ค่ะด้านหลัง เหรียญนี้นะคะเหรียญนี้เอาสามร้อยบาทนะท่านใดชอบสนใจนะคะ เอ่อโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะเหรียญฟูนันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดเนาะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ อ้าว ดูแล้วดูเอกอ้าวแม่ค้านี่ อ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ท่านใดชอบสนใจนะคะโทรมาปิดกับหนูได้นะ อ่าต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดนี้เป็นพระหน้าปกนาดูนนะคะ พระหน้าปกนี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะท่านใดชอบนะคะสนใจนะโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ พระหน้าปกนาดูนนะคะนี่ เออองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้เป็นหยกนะคะ มันมี เอออันนี้เป็นออกสีดำๆนะคะมันเย็นนะคุณลูกค้า เออสี่ร้อยห้าสิบนะคะ สีขาวก็มีนะนี่รายการให้ยี่สิบนี้จะเป็นสีขาวนะคะคุณลูกค้า เขาบอกว่าเป็นหยินกับหยางไม่รู้อันไหนหยินอันไหนหยางนะคะคุณลูกค้าหนูก็ไม่เป็นอ่ะ แต่เขาบอกมาแบบนี้อ่ะ อืม คุณลูกค้าเห็นกันชัดไหมคะ เดี๋ยวหนูขอลดการซูมตรงแป๊บนึงเนี่ย เออดูอย่างนี้มันก็จะเต็ม แต่สวยนะ นี่ค่ะมันเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวขยายก่อน เอาทีละอันนะคะเนาะ อ่ารายการที่ อันนี้สิบนี่ค่ะสิบเก้าเนาะ อันละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ มันมีสีขาวกับสีดำนะคะคุณลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะถ้าใดชอบนะคะโทรมาปิดได้เลยนะ มันเย็นนะคะคุณลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบบาทนะ สุดท้ายนี้นะคะ ของ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบนี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ